เสน สินรินทร์ สเตชัน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันในช่วงของบ่ายๆ นะฮะ นั่งทานข้าวนะฮะ วันนี้อากาศร้อนเนี่ย 40 องศาเซลเซียส ผมอยู่ที่บริเวณแถวจังหวัดชัยภูมิตอนนี้นะครับ อำเภอคอนสวรรค์ ชัยภูมินะฮะ ก็หลังจากที่ได้เข้าไปนะชมบรรยากาศวันนี้นะครับ ที่จำปาดงเองก็เป็นบรรยากาศที่คึกคักนะ มีการแข่งขันเซปักตะกร้อนะ ซึ่งก็มีนะพี่น้องที่ได้เข้าไปชม ก็คือความหลากหลายของกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะ เราจะเห็นว่า <clears throat> ลานองค์ปู่นอกจากจะมีกิจกรรมในการที่รำถวายหรือมาขอพรอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย กิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นนะ กิจกรรมที่ต่อเนื่องในการสนับสนุนเยาวชนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการกีฬา ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะมีท่านนายกเทศมนตรีนะของกุดเรือคำนะครับ ท่านก็ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือท่านก็ได้พูดถึงประเด็นในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ที่ว่าการกีฬานั้นต้านยาเสพติดนะครับ ในการที่ป้องกันเยาวชนเราไปมั่วสุมนะครับ ให้มาสนใจเรื่องกีฬา และก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้นอกจากที่มีพี่น้องประชาชนนะ แล้วก็ผู้มีเกียรติหลายท่านไปร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีคุณครูนะครับ ท่านหนึ่งนะที่เคยสอนลุงพลนะครับ ท่านก็ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในกิจกรรมด้วย ในร่วมงานนะฮะ ถือว่ามาเยี่ยมเยียนลุงพล แล้วก็ได้มีพี่น้องยูทูบเบอร์เข้าไปสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลุงพลในช่วงของการเรียนนะ เมื่อก่อนเนี่ยก็อาจารย์สอนในระดับประถมศึกษานะครับ ก็บอกว่าลุงพลก็เป็นคนนิสัยดีนะ ก็เป็นคนเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสนใจในเรื่องของกีฬานะ จึงเป็นที่มานะครับ ทำไมกีฬาต่างๆนะ กิจกรรมต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนอะไรนะ ในละแวกใกล้เคียง ลุงพลเองก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ กิจกรรมที่ลานองค์ปู่ เราก็จะเห็นว่ากิจกรรมที่มีกิจกรรมกีฬาเซปักตะกร้อ ก็นี่เป็นโอกาสในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่านะครับ บางสิ่งบางอย่างก็จะมีเรื่องราวที่ดราม่ากันเข้ามานะครับ ในส่วนของประเด็นที่เป็นประเด็นต่างๆเข้ามานะ แต่ก็ชีวิตต้องดำเนินไปนะ กิจกรรมของเราก็ต้องดำเนินไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะ อยู่ด้วยกันกับพี่น้อง FC พอตอ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ไปดูคลิปของบ่าวต้นนะครับ ก็เห็นประเด็นในเรื่องของ การบริหารจัดการ ก็คือการใช้อำนาจนะครับ ซึ่งก็บ่าวต้นได้พูดประเด็นในเรื่องของ เกี่ยวกับการบริหารจัดการ ก็คือการใช้อำนาจของป้าแต๋นหลังจากที่มีหลายคนที่ตั้งคำถามหรือตั้งประเด็นว่าทำไม ป้าต้องใช้อำนาจทำไมป้าต้องมาอิจฉาริษยา ประเด็นแรกในเรื่องของการใช้อำนาจนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ การอิจฉาเนี่ยเราต้องมาเชื่อมโยงว่าถ้าอิจฉาจริงทำไมจะต้องให้ยูทูบเบอร์เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะครับ ก็จริงนะตั้งแต่อยู่พื้นที่เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่า ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็มียูทูบเบอร์ที่เข้าไปหลากหลายนะครับ ก็มีการไปพักอยู่นะในต่างพื้นที่พักอยู่ในจุดนั้นจุดนี้นะครับ ก็อยู่ละแวกใกล้เคียงบ้างอยู่ที่อื่นบ้างนะเพราะในการบริหารจัดการ หรือการบริหารในระบบของการอยู่ร่วมกันเนี่ยตอนนั้นก็เป็นการกระจัดกระจายยังไม่ได้มีการอยู่รวมกันนะเป็นสัดส่วนเหมือนลักษณะอยู่ที่จำปาดง พออยู่จำปาดงเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอะไรที่อยู่ด้วยกันอย่างเป็นสัดส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ที่อยู่รวมกันนะก็มีความหลากหลายนะครับ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น ด้วยวัยวุฒิด้วยวัยต่างๆนะด้วยเพศด้วยวัยหรือนะวัยเด็กก็ยังมีนะครับนะจะเห็นว่าเด็กๆเล็กๆนะที่ กำลังที่จะย้ายมาอยู่ที่จำปาดงนะครับ หรือ บางส่วนที่กำลังจะเข้ามา หรือบางส่วนที่มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่า จุดนี้เองนะฮะเราจะเห็นว่าพี่น้องเมื่ออยู่รวมกัน เมื่อสังคมที่อยู่รวมกันแล้วเนี่ย ก็มีความเป็นปึกแผ่น เพราะฉะนั้น ต้องใช้ในเรื่องของลักษณะของ การบริหารจัดการ เพราะอำนาจตัวนี้นะครับก็คือให้คนเจ้าของพื้นที่นะครับในการมีอำนาจในการบริหารจัดการในเรื่องของการตั้งกฎ กติการ่วมกัน ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของยูทูบเบอร์ใครจะไปจะมา จะอยู่หรือจะไปหรือการเข้าพื้นที่การขออนุญาตเรื่องราวต่างๆนี่ก็ต้องผ่านเจ้าของที่เจ้าของเหมือนเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้อำนาจนะ ที่มีคน เขาเอาไปเป็นประเด็น หรือ มีการพูดว่าเนี่ยป้าเนี่ยชอบใช้อำนาจตัวนี้คือการบริหารจัดการนะใครจะไปจะมาเนี่ยจะต้องขออำนาจขออนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการ บริหารจัดการแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างท่านคิดดูนะครับ อย่างเช่นถ้าอยู่ในพื้นที่ด้วยกันอยู่รวมกันแล้วเนี่ย คนที่มาอยู่รวมกันเนี่ยใครจะทำอะไรเนี่ยก็ ไม่มี ก็คือมันก็จะเป็นรูปแบบของ ใครอยากทำอะไรก็ทำใครทำอะไรก็ทำอย่างเนี้ยนะใครจะอยู่หรือใครจะไปประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนะก็เป็น ประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะที่มีคนไปพูดเรื่องนี้นะครับ สองก็คือเรื่องของการอิจฉาเอ๊ะทำไมว่า ตัวนี้ต้องมองดูว่าการอิจฉาเนี่ย ถ้าอิจฉาจริงนะอิจฉาจริงๆเนี่ย ทำไมจะต้องให้ยูทูบเบอร์ไปอยู่ด้วย ทำไมจะต้องมีพื้นที่แบ่งให้อยู่ด้วยนะ เราก็ต้องมองว่าถ้าเป็นเรานะ การหนึ่งก็ต้องดูที่ว่าหนึ่งการใจกว้าง ให้คนอื่น มีพื้นที่นะครับในการปลูกบ้านในการ สร้างบ้านมีถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ
เสน สินรินทร์ สเตชัน